ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เย็นนี้เกาะติดช่อง 34 ไว้อย่ากระพริบตามีเรื่องให้เผือกแน่นอนจ้าคลิปเด็ดมีภาพประกอบด้วยรอหมอปลาบอกมาค่ะแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ Facebook อีกคนหนึ่งนะครับบอกว่าอ้าว 4 ทุ่มแล้วช่องอัมรินทร์ 34 ยังไม่เสนอข่าวคดีน้องชมพู่เลยแปลกจังทั้งทนายโนบิและหมอปลาบอกว่ารอดูข่าว แต่คลิปปล่อยมาแล้วนะที่เพจอย่าหาทำ ซึ่งผู้ใช้ Facebook อีกคนหนึ่งนะครับก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าอัมรินทร์ไม่กล้าเปิดหมอปลาทนายโนบิตะและคนรอดูเงิบเลยคงกลัวจอดำ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคนแรกนะครับบอกว่ากลัวเจอจอดำเปล่าเราดูตลอดแต่ไม่มีน่ะจะจบแล้วนะคนถัดมานะครับบอกว่าอัมรินทร์ไม่ได้เสนอข่าวลุงเลยคนถัดมานะครับบอกว่าโดนคำสั่งแน่เลยค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าดูได้ค่ะคลิปที่ต่ายขอโทษนะขอโทษศพน้องชมพู่นะคะที่เพจอย่าหาทำหรือย้อนดู นี่แชร์มาก่อนโพสต์นี้น่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเหนื่อยละนอนคนถัดมานะครับบอกว่าเราก็รอดูไม่เห็นมีค่ะคนถัดมานะครับบอกว่ารอดูเหมือนกันค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่ากำลังดูอยู่เหมือนกันนะยังไม่มีข่าวเลยค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะข่าวจะหมดเวลาแล้วอ่ะไม่มีคนถัดมานะครับบอกว่า สงสัยไม่เอามาออกอากาศแล้วมั้งคะคนถัดมานะครับบอกว่า ดูจนจบกูไม่มีน่ะหลอกเราคนถัดมานะครับบอกว่าจบข่าวค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะรอแต่ไม่มีสงสัยไม่ออกแล้วน่ะจบแล้วเสียใจนะอุตส่าห์รอ คนถัดมานะครับบอกว่าจบข่าวอุตส่าห์รอน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าไม่มีข่าวเลยคนถัดมานะครับบอกว่าพรุ่งนี้นะคะพี่น้ำฟ้าบอกมาใหม่แล้วนะคะว่าเวลาไม่พอคนถัดมานะครับบอกว่า รอจนจบเลยค่ะวันนี้ คนถัดมานะครับบอกว่า เขาจอโต๊ดน่ะสงสัยคลิปมันเยอะน่ะเวลาไม่พอน่ะ รอดูพรุ่งนี้นะคนถัดมานะครับบอกว่าคลิปต่ายจุดธูปไปรับศพค่ะ ย้อนดูจากโพสต์เราได้นะก่อนโพสต์นี้น่ะเราแชร์มาไว้นะคนถัดมานะครับบอกว่า เราดูที่เพจอย่าหาทำแล้วค่ะเพราะเราก็อยู่กลุ่มเพจอย่าหาทำจ้ะคนถัดมานะครับบอกว่าจ้าก็แชร์มาไว้ละ คนถัดมานะครับบอกว่าวันนี้อัมรินทร์ไม่เห็นเสนอข่าวเลยคนถัดมานะครับบอกว่า ใช่ดูจนจบไม่มี คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่รออยู่ไม่เห็นมีเลย คนถัดมานะครับบอกว่าข่าวจบแล้วไม่มีคลิปพุดดิ้งไม่พูดถึงเลยหมอปลาเปิดเองดีกว่าค่ะคนถัดมานะครับบอกว่า เข้าดูที่เพจอย่าหาทำหรือกดดูที่โพสต์ชื่อเราก่อน หน้าโพสต์นี้น่ะก็ได้นะเราแชร์มาน่ะคนถัดมานะครับบอกว่าจบแล้วไม่เห็นมีใครเลย คนถัดมานะครับบอกว่า นั่นสิอุตส่าห์รอดูเงียบเลยนะจบข่าวไม่มีอะไรในกอไผ่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ประชาชนในโลกออนไลน์ได้แสดงความคิดเห็นนะครับและแสดงความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ลองไปเปิดดูที่เพจอย่าหาทำนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เสด็จไม่ใช่ตัวแปรสำคัญหลังจากที่ นั่งฟังข่าวเก่าทำให้รู้สึกว่าคนที่สำคัญในคดีนี้คือลุงแตรขายน้ำน่ะ และพยานอีกคนที่เห็นเด็กถ้าสองคนนี้ พูดไม่จริงจะกลายเป็นว่าไม่มีใครเห็นเด็กในวันที่เกิดเหตุสมมติถ้าเด็กหายก่อนและวางแผนกันเพื่อจะปกปิด ถ้าเป็นแบบนี้ตำรวจสืบให้ตายก็หาคนร้ายไม่เจอ แค่พยานเท็จสองคนกับไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกอย่างก็จบแล้วครับคดีนี้ ถ้าหาเวลาที่เด็กหายจริงๆไม่ได้และตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอก ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า แต่เด็กแก๊งจำปาเห็นน้องด้วยนะคะวันที่11น่ะคนถัดมานะครับบอกว่าเสื้อส้ม คนถัดมานะครับบอกว่านั่นน่ะสิสารวัตรแรมโบ้ก็คิดว่าน้องหายก่อนวันที่11และใน Facebook ของสดิ้งน่ะก็บอกว่า เดินไปซื้อของกินให้กับน้องแสดงว่าสดิ้งเดินไปซื้อของน่ะคนเดียวมันดูขัดขัดกันนะกับคำพูดของคนบ้านนี้น่ะเชื่อถือไม่ได้สักคำเดียวคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเราคิดแบบนั้นน้องตายคืนวันที่10ย่างเข้า11เอาไปซ่อนเจอ14ใช่ไหมคะคนถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันเลยคำว่าน่าจะวันที่10แล้ววันที่11คือการวางแผนการที่ลงตัวน่ะ ว่าวันที่น้องหายจริงน่าจะวันที่10แต่ไปย้อนแย้งที่ลุงแต่น่ะเห็นน้องกับพี่สาวในวันที่11ตอน 8:30 น.โคธมานะครับบอกว่า ถ้าน้องหายก่อน ว่าแต่แก๊งจำปาน่ะเขาเห็นน้องนั่งเล่นเดินเล่นหน้าบ้านนะ ถ้าเห็นน่ะแสดงว่าวันที่11แต่ถ้าไม่เห็นน้องน่ะ เห็นแต่คนเสื้อส้มแสดงว่าคนเสื้อส้มแสดงละครเพื่อให้เห็นว่ามีคนอุ้มไป โคธมานะครับบอกว่า งั้นก็หมายความว่าคือการแสดงล้วนๆ ในวันที่11น้าประกาศหาน้องตั้งแต่ 7:30 น.ถึง 9 น.รู้เร็วมากน่ะ ลุงแต่และแก๊งจำปาพูดความจริงไหมงง โคธมานะครับบอกว่า แก๊งอาจเห็นคนเสื้อส้มว่าแต่จะเห็นน้องนั่งเล่นดินหรือเปล่า คนถัดมานะครับบอกว่าอย่าลืมว่าจู่ๆแก๊งจำปาก็บอกว่า เสด็จไม่ได้หลับ แล้วไทม์ไลน์ก็เลื่อนไปคนถัดมานะครับบอกว่า เช็คความเคลื่อนไหวของโทรศัพท์มือถือทุกคนที่เกี่ยวข้องบวกเช็คความเคลื่อนไหวบัญชีธนาคารอีแม่ก็น่าจะจบได้แล้วนะอยู่ที่ว่าตำรวจจะทำหรือเปล่า เรื่องเล็กๆน่ะทำให้เป็นเรื่องใหญ่คนถัดมานะครับบอกว่า แม่ไม่เปิดเผยข้อมูลในโทรศัพท์ช่วงเช้าให้ใครดู ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคืบหน้าที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันจับพิรุธกับเรื่องนี้ไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ใครจำได้บ้างไหม ที่มีช่วงแรกๆน่ะที่นักข่าวถามว่าทำไมแม่และพ่อไม่ขึ้นไปดู ชมพู่บนเขาที่มีคนบอกว่าเจอแล้วน่ะ แล้วสาได้บอกว่ายายไม่ให้ขึ้นกลัวจะแบกกลับลงมา และผู้สื่อข่าวไปถามยายน่ะยายตอบ ขนาดพ่อมันเจอศพยังเป็นลม เราไม่ได้ฟังผิดนะเพื่อนๆลองไปหาคลิปนี้ดู เราเลยสงสัยว่าพ่อจะเห็นศพชมพู่ได้อย่างไรในเมื่อวันเผาหรือวันไปเจอศพน้องน่ะทั้งสองคนไม่ได้เห็นศพชมพู่เลยนี่เลยทำให้มั่นใจว่าทั้งผัวและเมียขึ้นเขาไปในวันที่ 11 ช่วงเวลาตี 2 ถึง 3 แน่นอน และอาจจะไปพบเห็นหรือแบกน้องไปก็ได้นี่แค่สงสัยนะคะอย่ามาแจ้งข้อหาล่ะว่าใส่ร้ายน่ะเพราะเธอยังสงสัยลุงพลว่าเป็นคนร้ายได้คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยเช่นกันลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกนั้นบอกว่าคนที่จะจบเรื่องนี้ได้คือน้องสานะจ๊ะบอกเขาเถิดคนถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วย คนถัดมานะครับบอกว่าก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคำนี้น่ะคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะลองตามคลิปดูนะใครจำได้คนถัดมานะครับบอกว่า เราก็ได้ยินคนถัดมานะครับบอกว่าคุณสาบอกว่าขึ้นเขาน่ะแป๊บเดียวนะก็ลงมา ต้อนรับแขกที่บ้านน่ะตรูถามหน่อยนะตี 2 ตี 3เนี่ย รับแขกแล้วสำคัญกว่าลูกอย่างนั้นหรือตำรวจจะสงสัยเหมือนเราไม่น่าคนถัดมานะครับบอกว่าตำรวจก็แปลก คนเขาพูดกันขนาดนี้น่ะแล้วยัง เฉยอยู่นะงงมากที่กะลุงน่ะสอบแล้วสอบอีกคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่ค่ะเราก็คิดเหมือนกันนะตอนที่แม่บอกกับนักข่าวว่า แม่ไม่เคยขึ้นเขาน่ะแต่แม่ขึ้นไป3รอบก่อนเจอศพน้องชมพู่น่ะ และรอบสุดท้ายคือไปตอนตี 2กับอนามัยพ่อน้องชมพู่น่ะกลับลงมาตอน9 โมงเช้ากว่าๆก่อนเจอศพน้อง พ่อกับแม่ ขึ้นไปทำอะไรกันเหรอตั้งหลายชั่วโมงน่ะขัดแย้งกับตอน ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะ แม่ไม่เคยขึ้นเขาคนธรรมนะครับบอกว่า บ้านสามหลังนี่แหละต้องรู้เห็นกับการตายของน้องชมพู่อย่างแน่นอนแต่ปากแข็งคนธรรมนะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนธรรมนะครับบอกว่า พ่อให้สัมภาษณ์วันที่น้องชมพู่หายว่าเดินขึ้นเขาไปหาน้องกลับมาบ้าน ช่วงฟ้าสาง2 วัน คนธรรมนะครับบอกว่า เคยได้ยินอยู่นะแต่ตอนนั้นน่ะ ยังไม่คิดอะไรคนธรรมนะครับบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเหมือนกันค่ะเพราะยังไม่มีข่าวว่าสองผัวเมียขึ้นเขาตอนตี 2พอมีข่าวออกมาน่ะเราคิดถึงคลิปนี้เลยค่ะและยังสงสัยว่า สองคนนี้น่าจะทำอะไรกันอยู่ยายแกคงลืมว่าสองผัวเมียน่ะ ยังไม่เห็นศพน้องเลย แม้แต่วันเผาน่ะก็ไม่ล้างหน้าน้องน่ะเป็นครั้งสุดท้ายเลยเผลอพูดออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้นะครับต้องขอบคุณสำหรับเจ้าของโพสต์นะครับและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ